วันนี้ เอาอันหลู้มากิ๋นครับ ดับร้อน สาเหตุวันนี้ครับครับ ก๋านปิ๊กมาเยียะก็แรกจะบ่เยียะแล้วนะคลิปคลิปเคิบเคิบเพราะว่าคนอื่นเนี่ยเปิ่นอาจจะอู้จะจ๋าอาจจะมีติชม แต่เปิ่นติชมด้วยความเป็นมิตร แต่บาร์ตรงนี้ติชมเนี่ยบ่มีความเป็นมิตรเลยนะว่าผมมั่ว อ่ะสวัสดีครับพี่บีมเพื่อน ก็พระครับ นั่นเกิมนั่นเกิมนะครับโอ้ว่าจะบา บะทายคลิปบะทายเคิบเมินแล้วนะเนาะ จำเป็นได้ปิกมาทายนะครับมือเป็นว่า สาเหตุของการถ่ายคลิปเดียวเขามาอู้กันฟังนะครับว่าปิกมาถ่ายคลิปนี่อย่างเนาะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า ล้มบัดดีนะครับล้มบัดดีนะจะบอกให้นะ พูดคุยกันได้แต่บัดดีตำหนิติติงครับมันบ่เวิร์ก นะครับ อ่ะวันนี้ เอาอันหลู้มากินครับ ดับร้อน เนาะ อู้กับ จะอู้กับคนเหงาก็ต้องเอาแบบกินแบบเงาเงาป้ากับคนเหงาเดียวกันนี่เนาะ นะครับ สาเหตุที่เราฟังนะ อันนี้เป็นหลู้เมืองพานนะครับลุงอย่างโมโหจำชื่อบ่ได้เหียหนวกกระเซลไม่กล้า จำชื่อบ่ได้เหียไม่กล้างามงาม ลุงนี่ได้เมียหนุ่มนะครับ ก็เลยหนัวอู้กับเมียเป็นเหียเออ อู้ตัวยิ้มตัวนะแปลงปักมุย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 ไหนน้องนี่นะโอ้ยเดี๋ยวสักวันกันเถอะให้ล่องก้นให้กำนะ อ่ะสาเหตุวันนี้ครับครับการปีกมาเนี้ยก็แรกจะบ่เนี้ยแล้วนะคลิปคลิปเคิบเคิบเพราะว่ามันบอกใครมีเวลาครับการทำคลิปอาหารนี่มันวุ่นวะวุ่นวายมันหลายอย่าง อ่ะอย่างแรกนะครับตัวนี้คือ เนี่ยนี่คือหลู้นะครับหลู้ก็คือเลือดนี่นะครับหลู้ก็คือเลือดนะก็ นะครับทางในนี่ก็จะมีจีน นะครับมีหมูสับมี ผักไผ่หอมด้วน นะ แล้วก็จะมีพริกลาบใส่มาเรียบร้อยละ นี่เลือดค่อนข้างจะ คุณอุดหลูดเลยนะคุณอุดหลูดเลยนะ ฝีมืออีลุงนี่เขาถ่าอยู่นะ ใส่อย่างพ่องมีส่วนผสมอย่างพ่องของการ กินหลู้ของคนเมืองพานนะครับนี่ เปิ่นเอาฮื้อมาก็จะมี มีมันแข็งเนาะมันแข็งมันคอครับบักแก้วนะครับนี่ใส่ลงไป เออ วันนี้เปิ่นแถมนี่ครับมันแพ้ อ่า หรือว่าถ้าคนหลายตีปกห้องมันหลำมันอย่างนี้นะนะครับนี่คือมันแพ้ เอาไว้นี่ก่อนนะครับ หันเปิ่นห้อยตากแดดไว้หั่น คนแต่เจ้านี่ครับบ่ได้กินได้กินกับคนบัดตอนนี่นะคนมันแรงนะ ต่อไป อันนี้ก็จะเป็น อย่างนี้ มีอ่ามีเครื่องใน เออนี่มีเครื่องใน นะครับมีเครื่องในมีไอ้อย่างพ่อง ก็จะมีไส้ใหญ่ไส้น้อยมีตับมี กระเพาะนะมีปูมมันนะแล้วก็มี หอมขาวหอมแดงนะครับแล้วแต่บางเจ้าไหนเป็นไส้อย่างมะพ่องนะครับอันนี้มีครบ ถือว่า อ่าฮื้อมาค่อนข้างจะครบนะ แล้วก็จะมีมีแหมแยกแหมย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะฮื้อพอนะ วันนี้ตึงล้มมาดีครับโอ้เปิดคลิปมาเออเปิดคอมเมนต์มาตั้งแต่ ตื่นเจ้ามาเลยประมาณสัก หกโมงเจ็ดโมงนะ มันนอกนี่มันให้ยำเม่นกว่าบาไอ้กว่าบาตัวที่หนามันให้ยำเม่นตั้งแต่ ก่อนผมตื่นอ่ะผมตื่นตั้งตีห้าเนี่ยแล้วก็ทำธุระส่วนตัวแล้วก็ ลุกมาพอเนี่ย แล้วก็เห็นคอมเมนต์มันนะเออมีนะนี่อันนี้เป็นมี มีมีขาวอ่ะเปิดเอามาทอดนะครับกับใบบักคูดนี่นี่ใบบักคูดก็มีแล้วก็ พริกแห้งทอดนะครับใส่ลงไป ถ้า เจ้าไหนนี่เปิ่นขายบดีนะ ต้องกลัวในเมนตังได้นะครับเมนตังได้ แต่เจ้านี่เปิ่นขายดีเออขายรู้ขายดีปอเนี่ยขายรู้นะครับ ก็ได้ขายดีนะครับ เม่นเนาะ มาเม่นในคลิปเก่าผมนะครับ ที่ทำไว้เมินละแล้วก็เป็นคลิปที่ค่อนข้างจะ เขาห้องว่าค่อนข้างจะเอ่อ ขึ้นฟีดอะติดลำดับต้นๆอะนะครับก็คือแกงแกงแกงอ่อมนะครับ เออผมซื้อนี่มาเพิ่มนะครับซื้ออันมีเครื่องในมาเพิ่มนะครับถุงเซาห้าบาท กะ รูเนี่ยมันชุดละห้าสิบบาทนะซื้อมาสองชุดซื้อมีเพิ่มมาแหมหนึ่งหนึ่งถุงนะครับรวมแล้วมือนี่ร้อยเสาห้าบาท แต่กินจะไปเสี่ยงแหมถุงเนี่ยไปกินมันถูก ต้องถามแบงนะครับบ่แบงไผ่ถ้ากินผูกนี่ แล้วบอกก็เฮือพักกลับมา ถุงหนึ่งใหญ่ๆจี้เลยเออ จำชื่อร้านมาได้บ่ต้องถามว่ากินร้านไหนนะครับ จำชื่อมาได้ จำได้กว่าว่าเมียเป็นงามเออเนาะ เมียเป็นเหมาะ มันผูกไปซื้อเหมาะ นะครับผูกอีกไปซื้อต้มห้อง แล้วก็โกนก่อนนะ นี่นะครับ เอาพอพอนี่ เอาโกนก่อนศูนย์กันนะครับโกนให้มันเข้านะครับไขมักแบบ โละเละคือมักแบบเลือดนักๆก็บ่ต้องใส่มีไปทีเดียวนะใส่มีทีหลังได้แต่ของผมนี่ ชอบแบบ คือคุ้นๆชอบแบบแบบเครื่องเยอะๆเนาะ พอกินกาเลือดแต่มัน มันไข่อัน จางปากจางคอไปหน่อยนะครับ อ่า ชิมก่อน ก่อนจะปรุงเนาะถึงแม้จะเป็น ร้านประจำแต่ก็ต้อง ชิมพอก่อนเผื่อวันนี้เปิ้นพิษกับเมียมันก็จะบัลล้ำ แต่ว่าในเปิ้นอัน นอนนั้น ยุบอื่นเมียมันก็จะล้ำหน่อยทำวันนั้นนะ อืม รสชาติดีเลยแล้วก็ใครใครเพิ่มความหวานครับเปิดฮื้อน้ำหอมดองมา ใส่เข้าไป <coughs> แล้วก็ ในถุงเปิดจะฮื้อพริกลาบเพิ่มมาแหมถ้าเฮามักเผ็ดนะครับอย่างผมนี่ ถ้ากินดิบกินแดงจี้นี่ต้องใส่เผ็ดหน่อย โอ้ใส่จะได้ปะ เอ้า นี่ ครับอันนี้คือพริกลาบสูตรของเปิ้ลนะเปิ้ลจะได้ซื้อนะเปิ้ลเงียบคนเดียวนะครับใส่เข้าไป แต่ถ้าใครมักเผ็ดกว่านี้แนะนำ เฮ้อไปซื้อพริกลาบมากินคนเดียว อืม โกนโกนให้มันเข้ากันหน่อย เออหัวค่ำแรงล่ะ นะครับยุงกว่ามา แต่มันเป็นอย่างครับ อดทนได้นะ เอ๊ รู้รู้ เมนูรู้เมนูรู้อืม เมนูของชายฉกรรจ์ คนเหนือเอา กินนักมาได้หูดับนะเป็นว่านะครับ ต้องเจอกับร้านที่มีความมั่นใจหน่อยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเริ่มต้นกันเลยครับกับ เขาเข้าไวเลย ปัญหาวันนี้ที่ที่ ที่ มีคนถามมีคนคอมเมนต์มาในในช่อง YouTube ผมนะ นะครับคือปัญหาเลยแหละนะวันนี้นะยุ่งขนาดบาตัวนี้นะยุ่งขนาดในในใน YouTube นะ คนอื่นเนี่ยเปิ่นอาจจะอู้จะจ๋าอาจจะมีติชม แต่เปิ่นติชมด้วยความเป็นมิตร แต่บาตัวนี้ติชมเนี่ยแบบมีความเป็นมิตรเลยนะว่าผมมั่ว มันจะมั่วได้จะใดการเนี่ยกินการทำกับข้าวเนี่ยมันขึ้นอยู่กับคนทำนะ คิงเขาป้อใจพอจะได้คิงเขาก็พอจะอันมันบ่ถูกใจเขาก็บ่ต้องมาพอนะครับบ่ต้องมาสนใจนะแต่อันนี้ต้องบอกแล้วเราว่าสูตรไผ่สูตรมันคอนเซปต์ไผ่คอนเซปต์มันของกินบ้านฮามันเป็นจีอี้มันก็กินจีอี้มันเป็นจะกินอย่างบ้านคิงเขาเนาะขอถามกับเด้อเอาน้ำปลาเนี่ยเอาง่ายๆน้ำปลาบ้านที่เขากินน้ำปลายี่ห้ออย่างนี้เด้อน่ะเออบ้านฮานี่น้ำปลากาหนอไม้พุ่นนะนะถ้ารถมันบอกมาส่งเท่านั้นมันจะได้กินนะบ้าเอาขวดไปตั้งอยู่หน้าปากตางพุ่นนะเอาขวดเปล่าไปตั้งไว้เดี๋ยวรถมันมาเปลี่ยนให้ล่ะเดี๋ยวนี้มันตัวไหนสิบห้าบาทเออนี่เขากินนะที่พะรสน้ำน้ำปลากาปลาหมึกอีกมันคนละอย่างเนาะไอ้เนาะเวลาจะคอมเมนต์จะว่าไผเนี่ยใจเย็นๆนะครับดูก่อนดูสถานการณ์ก่อนไปจีว่านับได้นับว่าเปิ้นนะครับหากับมีคนมีป่อมีแม่นะเออมีลูกมีเต้านะมีเมียนะจะเป็นคนโสดนะไปจิบพร้อมลุยนะถึงวันนี้นะเออนะบักอืมตีหันนี่คือน้ำจันนะครับน้ำจันเนาะมันเหมาะกับการกินเมื่อคืนนะครับใครกินเมื่อวานนี่ซึ้งอืมนะครับรู้ประมาณนี้ <coughs> อืมมันแพ้นะ <coughs> หรือว่ามันลืมถ้าเอาไปเอาไป <coughs> ย่างไฟหรือเผาไฟแค่น้อยเหมาะหอมนะครับมันจะหอมแล้วก็ส่วนที่บางๆมันจะกรอบตัวอืมแต่อันนี้มันเปิ่นตากแดดบ่ได้มันก็จะรู้นึกๆหน่อยตอนนี้ไปจะกลับมาเนี่ยทิปจะบอกอู้สุภาพแล้วเนอะปีๆเคยสุภาพบ่ไหวนะครับเอาแบบบานๆดิบๆจีเอะเนาะใครปลาไปกินข้าวร้านไหนก็ปลาไปนะครับรีวิวร้านไหนก็ปลาไปซื้อมากินคนเดียวก็ว่าไปเนี่ยกินคนเดียวก็ว่าไปเอาอีก็ได้ตกลงกันอีกนะครับไข่พอได้พอไข่พอบ่ได้ก็บ่ต้องพอนะครับถึงวันนี้บ่จะได้เงินจาก YouTube แต่ว่านะครับสามเดือนได้สามเดือนได้ห้าปันสามเดือนได้ห้าปันอ่ะจะว่าได้เดือนละห้าปันห้าปันนี่ก็ใจสามเดือนไปได้นะครับฉะนั้นแล้วก็เลยบ่ได้บ่ได้บ่ได้หมายแต่ต้องขอสุมาภัยครับปีบีเปิดติดตามกันบางคนก็ดีนะครับฮือกำลังใจฮืออย่างติดตามถามไทยนะจะพองบางคนเราจะมาบอกอย่างไปสูตรอาหารภาคเหนือก็ห้ากับคนเจียงไฮ้มันจะภาคเหนือจะได้ไปแหมเก้าสิบโลละติดแม่สายแล้วเมืองพานเนี่ยเนาะแล้วคิงเขาเป็นคนบ้านไหนนะครับถ้ามีปัญหาครับปุ่นป้ากันหงพักนะครับห้ามจะไปนะคิงเขาเป็นคนเดียวเด้อ เออล้มมาดีครับ ทำคลิปสุภาพมาตลอดบ่เคยแบบ โจจาโจจาอีสักเตือ ตอนนี้ไปก็ เอาจะอี้กันแล้วกันเนาะ ถ้าบ่ถูกใจก็บ่ต้องพอบ่ต้องคอมเมนต์นะบ่ต้องพอแล้วบ่ต้องคอมเมนต์ กดติดตามแล้วก็กดออกไป นะ จะได้ซีเรียส แต่ <coughs> ถ้าใครที่เป็น เอฟ ซี กันให้กำลังใจกันติดตามกันไปเรื่อยๆครับ ผมก็จะทำเยอะนะแต่อาจจะเปลี่ยนลักษณะการการอู้การจาก็แล้วกันเนาะ เอาให้มันแบบ แบบ แบบเมืองเมืองเนาะอู้แบบเข้าใจกันเอาแบบจริงใจนะครับ อู้ดิบอู้แดงอู้ไห้นะครับอู้บ่เพาะพ่องเป็นธรรมดาวันไหนอารมณ์ดีก็อาจจะอู้เพาะพ่องวันไหนอารมณ์บ่ดีก็อาจจะแห้งพ่องนะครับบ่ดีถือว่าสื่อสารกันสำหรับ คนที่ ติดตามกันมาดูแลกันมาตลอดนะครับ ส่วนคนที่ จะเข้ามาแควะจะเข้ามาด่าจะเข้ามาบ่ต้องครับ บ่ได้ง้อครับบ่ง้อเนาะเพราะว่าตึงบอกแล้วว่าบ่บ่จะได้ เงินจาก YouTube เป็นหลัก บ่ง้อไผ บ่ต้องบ่ต้องมาแบบ เออฮะพอคิงนะคิงต้องสำนึกน้ำใจนะ แล้วจะบอกเฮ้อตึงวันเนี่ยนะครับ พันวิวอะ บาทหนึ่งยังบ่ได้เลยจะบอกเฮ้อนะครับ มันจะว่าโอ้ยังแตะกอนเนี่ยร้อยวิวได้บาทเดี๋ยวนี้พันวิวบาทหนึ่งจะได้ก็โมโห ของสมัยประเดียวนะครับ คนเนี่ยเป็นล้าน สตังค์ได้สิบบาทสองบาท บางทีเนี่ยเพิ่นบอกว่าการทำคลิปทำอย่างที่ออกไปเนี่ย คำว่าสาธารณะมันก็แม่นอยู่ คือทุกคนได้ดูเขาได้ทำแต่บางอย่างเนี่ย มันบ่จำเป็นจะต้องเหมือนกันหมดอย่างอาหารอธิบายบอกว่าเนี่ยก็น้ำปูน้ำปลาเนี่ยมันเหมือนกันที่ไหนคนมักมักกันที่ไหน จะบอกเปิ้นบอกว่าใส่ ผงชูรสล้ำไปแหมบ้านหนึ่งเปิ้นบ่เคยใส่ผงชูรสเลยใส่กับรสดีนะยิ่งคิดจะได้ มันก็ล่ะ บางคนบ้านนี่เปิ้นใส่กันอัน น้ำปลาบ่ใส่ซีอิ๊วขาวนะ บางนี่ใส่ซอสฝาเขียวบ่ใส่ซีอิ๊วขาวอย่างเงี้ย มันมีหลายอย่างฉะนั้นแล้ว เปิดใจเปิดรับฟัง ถ้ามันคิดว่าเออมันน่าจะสูตรนี่มันดีก็เปิ้นแนะนำมามันดีคิงเขาร้องก่อน เข้าใจก็บ่ผีตายคิงเขาร้องก่อน ร้องถ้ามันบ่ล้ำคิงเขาค่อยว่าแต่ถ้ามันล้ำคิงเขาก็เออกดถูกใจหลายๆคนเปิ้นร้องตามสูตรดีอันหาบอกไปเนี่ยเปิ้นนึกว่าว่าล้ำ นะแล้วบางคนเปิ้นบอกว่าบ่ใส่บ่แควนกะเนี่ย บ่แควนนี่ก็เป็นโจทย์โจทย์หนึ่งสำหรับการแกงอ่อมนะนะครับ บางคนเปิ้นก็ใส่บางคนเปิ้นก็บ่ใส่แต่ส่วนมากเปิ้นจะใส่เม็ดผักป้อมไปเป็นเป็นส่วนผสมอย่างหนึ่งก่อนหรือบางทีเนี่ยเปิ้นอาจจะเอาพริกลาบก็ได้เอาพริกลาบตำกะปิ ตำหอมแดงหอมขาวตำจะไคร้เพิ่มเข้าไป เอาไปกลนก็กลายเป็นน้ำพริกแกงอ่อมแล้ว เนาะ หลายๆอย่างคือมันมันบ่จำเป็นจะต้องเต็ม steam หลายๆอย่างมันวันเนี้ยมันสามารถหาได้ตัวอี้ก็ทำได้ตัวอี้ นะครับไม่ใช่ว่า จะต้องทำเป๊ะๆๆแล้วถึงเวลามาอ่ะทิ้งเขายุงเทพซ้อหามแควนเขาไปซ้อหาที่ไหน ภาคใต้เนี่ยซ้อหามแควนซ้อหาที่ไหน เนาะ โอเคครับ สุมาอภัย เมินอะไร เนาะ เฮ้ยเนี่ยคลิปมาเป็นห้าหกเดือนอ่ะ ก็เลยว่าเออ <coughs> จะปล่อยให้คลิปในช่องครัวอยู่ดีกินหวานให้มันรันไปใครอยากดูก็ดูไปนะ การทำคลิปเนี่ยมันมีอยู่สองอย่าง คลิปเป็นกับคลิปตายนะครับ คลิปเป็นก็คือเป็นคลิปที่ให้ความรู้เป็นคลิปที่มีประโยชน์สามารถดูวันนี้ก็ได้ดูย้อนหลังก็ได้ดูในอนาคตก็ได้แหมสิบปีเศร้าปีคลิปครัวอยู่ดีกินหวานจะได้ก็มีประโยชน์ คลิปตายอย่างที่สองก็คือคลิปตายคลิปตายก็คือคลิปบดิบบเดียวคลิป ที่มันแบบรวดรันทันเหตุการณ์คือปัจจุบันนี่แต่มันแบบมี เขาห้องว่า มันแบบมีประโยชน์ในอนาคต เข้าใจก็นี่คือคลิปเป็นคลิปตาย นะครับ เนี่ย เขาทำคลิปตายเขาก็ไม่ได้หวังยอดวิวหวังยอดซับสไครต์หวังยอดการดูเยอะแยะมากมายแต่เขาทำไว้เพื่ออนาคตข้างหน้า มันจะได้เป็นประโยชน์กับคนที่มาดูย้อนหลังนะบางสิ่งบางอย่างถ้าบ่เข้าใจให้ถามไปให้ติ บ่ผี สำหรับใครเข้ามาดูแล้ว วันนี้เข้ามาพิษ พิษหอมพิษหูหมดสูมาภัย ตึกอดมาได้ครับ โอเคครับวันนี้ก็จัดน้ำจัน รู้ พัก มันแพ้ เนาะเดี๋ยวคลิปต่อไป ว่ากันกำนะครับ พ่อหมูหัวจะไปอย่างเตือ ไม่ได้วางแผนเลยคือวันนี้ตั้งใจดีมา มาบอกกับคนตี ตีบ่ได้เข้าคิงอย่างคิงเขาเนี่ยนะ สำหรับที่เขาที่เขารักพอเนี่ยส่วนคนที่เป็น เอฟ ซี กันแต่นี่ยกมือไหว้เลยครับ สุมาอภัยครับ มันล้มบดีครับผม เนาะ โอเคเนาะเข้าใจตามนี้ <coughs> มืดละค่ำละฝนจะตกฟ้าแม่ไม่แม่ละ อู้นักไปคนนี้เดี๋ยวไปจะแจ้งหัวเดี๋ยวฟ้าอย่าพาหัว หน้าฝนดูแลตัวเองด้วยดูแลคนรอบข้างด้วย และที่สำคัญก็คือ ยุงน้ำยุงลาย เนาะไปที่มันมีนะครับอันตราย คนตายก็เยอะคนป่วยก็หนัก ขอบคุณที่ยังติดตามรับชมกันให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับขอบคุณครับ